ใช้วิธีนี้เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วผมจำได้ อ่า ถ้าคุณอยากได้เงิน สิบสอง ล้านจริงๆ คุณพิสูจน์ให้ผมดูได้หรือไม่ พิสูจน์ให้จักรวาลเห็น พิสูจน์ให้ เทพเทวดา องค์พระพิฆเนศ องค์พญา องค์ปู่นาคราช คุณนับถืออะไรเรื่องของคุณ พระผู้เป็นเจ้า อะไรก็ตามศาสนาไหนก็ได้ หรืออะไรก็ได้ที่คุณนับถือ ไอ้ไข่ อ่า หรือจะเป็นท้าวเวสสุวรรณ คุณจะนับถืออะไรก็ได้ครับ ถ้าคุณอยากได้จริงๆ พิสูจน์ครับ วิธีพิสูจน์คือ ตอนนี้คนที่พิมพ์ สิบสอง ล้าน คุณได้พิมพ์ไปแล้วนะ ผ่านการใช้จิตสำนึกครับ เพราะคุณมีสติสัมปชัญญะ คุณถึงพิมพ์ คุณฟังผมแล้ว คุณคิดว่าฉันอยากได้จริงๆ ฉันถึงพิมพ์ นี่เขาเรียกว่าสติสัมปชัญญะ หรือ จิตสำนึก คุณใช้จิตสำนึกในการพิมพ์ครับ แล้วเมื่อคุณเปิดดู โอ้โห กำลังจะดู Netflix ซีรีส์นี้เขาบอกว่าตอนใหม่มาแล้ว กดเข้าไปดูปุ๊บ ดูไปห้านาที เฮ้ย ถ้าฉันอยากได้ สิบสอง ล้านจริงๆ ฉันจะไม่ดู เพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่เกี่ยวกับ สิบสอง ล้านเลย มันมีไหม เออ ใน Netflix หรือซีรีส์เกาหลีบอกว่า ดูจบได้รับ สิบสอง ล้าน ฉันจะดู นี่คือเกี่ยวข้องกับตัวคุณไง เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณอยากได้จริงๆ เกี่ยวข้องกับเงิน สิบสอง ล้านจริงๆ อ่า หรือบางคนเนี่ยนะ บอกว่า เมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่า เออ อ่า เนี่ยต้องหาอะไรทำ หรือเผือกเรื่องชาวบ้าน หรือไปทำอันนั้นตามนี้ รายการโหน รายการนั่น ดาราคนนั้นดราม่า อันนี้อันใหม่คนรวยด่าคนจน คนจนด่าคนรวย การเมือง นู่นนี่นั่น เมื่อคุณดู ผมไม่ได้บอกว่าคุณจะไม่ดูเลย แต่ผมจะย้อนกลับไปเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วที่ผมเริ่มทำ ผมเป็นคนหนึ่งที่ เออ เสพดราม่าบ้าง ดูปุ๊บ ไอ้นั่นนี่ ผมอ่านไปได้ครึ่งประโยค ปิด เฮ้ย มันไม่เกี่ยวกับเงิน สิบสอง ล้านที่ผมจะได้เลย พอผมเลื่อนไปปุ๊บ แหม ดูสื่อนะ เขามี เอ่อ รถคันใหม่อันนี้นะ โอ้โห อิจฉาจริงๆ มันซื้อสดหรือซื้อผ่อนวะ ขอเข้าไปดูสักนิด นี่ ซูม นี่ นั่น นี่ ใครซื้อให้ นี่ อันนี้ไปกับ อันนี้ไปเนี่ย ไปกับแฟนหรือไปกับกิ๊ก เข้าไปดูรูปนู่น สืบนั่น สืบนี่ ทักหาเพื่อน เฮ้ย มันเกี่ยวกับเงิน สิบสอง ล้านไหมเนี่ย ไม่เกี่ยว มีไหมว่าเผือกเรื่องนี้แล้วจะได้เงินสิบ ไม่มี เฮ้ย ไม่เกี่ยว ผมเด้งตัวเองออกมาหลุดหลุดจากตอนแรกหลงไปดูห้านาทีหลงไปเสพสิบนาทีดึงออกมาจน แค่หยิบมาเอ้ยจะทำอะไรวะเนี่ย เอ้ยไม่รู้จะทำอะไรแต่เราหยิบมาเพราะอะไร จิตใต้สำนึกครับทำงานอัตโนมัติ ใครเคยผมชอบพูดเนี่ยใครเคยเข้าแอปเนี่ย YouTube Facebook TikTok แบบเข้าแบบโดยที่ไม่มีการแจ้งเตือนไม่ได้มีธุระอะไรแต่เข้าไปเฉยๆเข้าไปลูด เลื่อนนิ้วสกอร์นิ้วเรื่อยๆนั่นคือจิตใต้สำนึกทำงานครับคุณกำลังทำงานอัตโนมัติการทำงานอัตโนมัติคือคุณจะยากจนต่อไปอัตโนมัติคุณเข้าใจไหมนี่คืออธิบายง่ายๆ ผมถึงต้องแฮ็กให้คุณไง อาณาจักรแห่งจิตวิญญาณนำพาความสำเร็จหรือแม้กระทั่งคอร์สทุ่นเวลาสิบห้าปีสร้างคัมภีร์สิบห้าวันผมแฮ็ก เข้าไปเบรกครับ เบรกกรรมที่เราเคยกระทำมาตลอดชีวิตแล้วเราไม่มีทางหลุดพ้นได้ ด้วยการสร้างกรรมใหม่เห็นไหมถ้าจะมาพุทธศาสนาก็ได้ คือ ยังไงซะเรื่องดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณครับเพียงแค่คุณเข้าใจในสิ่งที่ ผมกำลังจะสื่อสารเนี่ย แล้วคุณจะได้เงินสิบสองล้านครับ เพียงแค่คุณตัดเรื่องไม่จำเป็นออก บุญมีแต่กรรมบัง อ่ะใครเคยได้ยินคำนี้บ้างพิมพ์เคย ก็นี่ไงคุณมีบุญสิบสองล้านคุณเกิดมาเป็นพันชาติแล้ว คุณไม่เคยสะสมเลยเหรอเงินเนี่ย คุณอาจจะมีองค์ความรู้ทางด้านนี้มาแต่ว่าคุณรับแต่เรื่องขยะเข้ามากรรมมันบัง อันเนี้ยอะสรุปให้ นี่คือเหตุผลทำไมผมต้องสอนคอร์สสิบห้าวันทำไมต้องสอนคอร์สสิบวัน เพราะคุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตคนคนหนึ่งคุณคิดว่าชีวิตคุณมันเล่นๆเหรอ คุณคิดว่าการจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคนคนหนึ่งมันแค่หกชั่วโมง ครึ่งวันเหรอ ทำไมคอร์สทุ่นเวลาสิบห้าปีสร้างคัมภีร์สิบห้าวันเนี่ยเรียนสิบห้าวัน ไฟล์วิดีโอเนี่ยวันละสองชั่วโมงผมใส่ไฟล์เสียงสรุปพอดแคสต์ให้อีกสิบห้าวันอีกเป็นสามสิบผมก็บอกแล้ว เพิ่มรูปภาพสรุปคุณไปปริ้นแล้วแปะที่หน้าฝาเอ่อฝาผนังบ้านหรือจะปริ้นปุ๊บมาเย็บเป็นเล่มแล้วเปิดดูภาพทำความเข้าใจ รวมแล้วสี่สิบห้าไฟล์ผมยังขายราคาเดิมครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทผมสามารถอัพขึ้นได้แต่ไม่เพราะผมต้องการให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิต แต่บางคนบอกว่าแพงจัง ก็เหมือนนักเรียนคนนี้ที่บอกว่าเรื่อง iPhone น่ะปลดล็อกอะ เรื่องอะไรนะที่บอกว่าเออ ตอนจะเรียนกับผมอะ แล้วผมถามคำเดียวว่าเขาบอกว่าเขาเก็บเงินได้แล้วหรือใครมีหลายๆคนเลยช่วงนั้น iPhone ใหม่กำลังออกกำลังฮิตอะ หลายปีที่แล้วอะ ผมเลยถามคุณว่า คุณคิดว่า iPhone มีค่ามากกว่าตัวคุณที่มีชีวิตอยู่ในในวันนี้เหรอแล้วทำไมคุณไม่เอาเงินที่คุณสามารถหาใหม่ได้ เอามาพัฒนาเนี่ยทั้งตัวเองจิตวิญญาณกฎแรงดูดเพื่อที่คุณจะโตขึ้นสูงขึ้น แต่คุณเอาเงินเนี่ย แล้วคุณก็บอกว่ามันแพงจัง แสดงว่าคุณกำลังจะบอกกับจักรวาลบอกกับตัวเองบอกกับผู้คนว่าคุณไร้ศักยภาพในการหาเงินแล้วคุณคิดว่านี่คือสิ่งที่แพง